สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Douluo dalu สัปยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองนะครับผม ก็เผื่อใครสงสัยนะครับผมว่าผมเลิกเล่นโซแลนหรือยัง ก็ต้องบอกว่ายังนะครับผม คือเกมโซแลนนี่เป็นเกมที่ผม ไม่มีทางจะเลิกเล่นแน่นอนนะครับผม เกมถังซานเนี่ยไม่มีทางจะเลิกเล่นแน่นอน แต่มันมีประเด็นก็คือตรงนี้ครับผม ก็ตอนนี้โซแลนมันยังไม่สามารถล็อกอิน Facebook ได้นะครับผม ซึ่งแบบ มันเกิดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผม ซึ่งผมก็ลอง เขาเรียกว่าอะไรอัปเดตใหม่ล่าสุด อัปเดต patch ล่าสุดนะของโซแลนนะครับผม ก็ตอนนี้ยังไม่สามารถเข้าได้เลยครับผม คือผมทำทุกวิถีทางแล้วนะครับผม ก็ยังไม่สามารถเข้าเกมโซแลนได้นะครับผม ก็ทำได้อย่างเดียวก็คือรอนะครับผม จนกว่าจะเข้าได้นะครับผมนะ ผมพูดให้ฟังเนาะสำหรับใครที่ว่าผมยังเลิกเล่นนะผมยังไม่เลิกเล่นนะครับผม ผมรอจนกว่าจะเข้าเล่นได้อะที่จริงผมก็อยากเล่นมากเลยนะ คือตั้งแต่ตอนนั้นนะตั้งแต่วิญญาณยุทธของหวังตงเข้ามาผมจะเปลี่ยนวิญญาณยุทธ เปลี่ยนวิญญาณยุทธเสร็จปุ๊บมันให้ผมล็อกอินเข้าใหม่อะ พอล็อกอินเข้าใหม่เสร็จแล้วบัญชีผมอ่ะมันอยู่ Facebook นะครับผมนะ พอจะล็อกอิน Facebook อ่ะเรียบร้อยเลยนะครับผมไม่สามารถล็อกอินได้นะครับผม คือที่มันเล่นได้ตอนนี้นะในเกมโซแลนนะผมจะมีแค่บัญชีนักท่องเที่ยวนั่นเองนะครับผมกับบัญชี Google นะ ซึ่งถ้าผมจะไปเล่นบัญชีนักท่องเที่ยวอ่ะผมก็เสียดายบัญชีหลักไงกว่าจะทำทีมขึ้นมาได้ตั้งขนาดนั้นนะเล่นไปตั้งเกือบ2 ปีกว่าแล้วนะครับผมก็เลยเสียดายนะผม ก็เลยรอครับรออย่างเดียวนะผมรอเข้าล็อกอิน Facebook อย่างเดียวนะ เอาเป็นว่าผมก็รอไปอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวถ้าโซแลนผมเข้าได้ตอนไหนผมก็จะ บอกนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็รอไปอย่างเดียวนะครับผม ไปนอกเรื่องกันแล้วเรามาเข้ากิจกรรมหลักของเรากันเลยดีกว่านะครับผม ก็ตอนนี้มันมีปีปีตงเข้ามานะครับผมนะ ก็ถือว่า มาได้3 วันแล้วนะครับผมนี่มีชื่อว่าศิโรราบใต้เคียวปีศาจนะครับผม เป็นปีปีตงระดับ SP นั่นเองนะผม ซึ่งคนอื่นที่มีปีปีตง SP แล้วอาจจะคิดว่ามันมารอบ2นะ แต่สำหรับผมเนี่ยถือว่ามารอบแรกเพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็นี่เป็นครั้งแรกนะผมที่ผมจะมาสุ่มปีปีตงระดับ SP นะครับผม ไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมเราไปสุ่มกันเลยนะครับผม มาครับผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมมี100ใบนะครับผม ก็เหลืออีก7วันตอนนี้นะผม ซึ่งผมเก็บ3วันเนี่ยได้100ใบนะผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเก็บไม่ยากนะผมว่าเพราะว่าด้วยแพ็คที่มันซื้อราคาถูกนะผม ซึ่ง100ใบคิดว่าออกไหมไม่รู้เหมือนกันนะผม คือผมจะได้ลุ้นปีปีตง SP แน่ๆเนี่ย3อันก็คือจากตรงนี้นะผมจากการสุ่ม SSR ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็กดสุ่ม ครบ90ครั้งก็จะได้มา1อัน กดสุ่มครบ60ครั้งก็จะได้อีก1อันนะครับผมแล้วก็กดสุ่มครบ30อันก็จะได้อีก1ครั้งนะครับผม ซึ่งเรามาดูค่าโชคดีดิมาดูรางวัลนี่มีอะไรบ้าง โอเคมีแต่ วิญญาณยุทธปีปีตงระดับ SP นะที่เป็นของรางวัลใหญ่นะผมที่เหลือก็ ไม่มีอะไรนะผม โอเคที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนกับ กิจกรรมของนิ่งหลงหลงระดับ SP เลยแค่เปลี่ยนรางวัลใหญ่จากนิ่งหลงหลงเป็นปีปีตงเฉยๆนะครับผม มาครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม มีอยู่100ใบแล้วครับผมไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับผม ไปสุ่มกันเลย10ครั้งแรกนะครับผม ไปกดสุ่มไปเลยนะครับผม ฮึบ ขาวจั๊วะเลยนะครับผม ไม่มีอะไรนะครับผม ไปรัวๆเลยนะครับผม สุ่มต่อยาวๆนะครับผม ฮึบอุ้ย SSR 2ตัวนะครับผม โอเคอยู่นะ SSR 2ตัวอย่าซ้ำก็พอนะครับผม อันนี้ซ้ำเอาไปอัพดาวถึงจะซ้ำก็อัพดาวได้นะครับผม ตัวนี้ใครนะครับผม ฮึบ ถังอะไรนะ ลืมชื่อครับผม ถังหูเย่หรือเปล่า ถังเย่หัวอ้าวพูดสลับชื่ออีก <laughs> ขออภัยครับผมไม่รู้จักนะ ตัวนี้ จูจูชิงนะครับผม เอามาก็ไม่ได้ใช้นะครับผม ก็ เก็บไว้ก็แล้วกันนะผมไว้เป็นทีมสำรองได้นะครับผม ไปกดสุ่มอีกนะครับผม30ใบหมดไปอย่างรวดเร็วนะครับผม ใครครับเนี่ย โฟแลน ตัวนี้ใคร อันนี้หัวอูซวงนะครับผม เหลือ70ใบแล้วนะผม ผมไม่ลีลานะผมจะกดไปอย่างรวดเร็วนะครับผม SR 2ตัว คือเราจะมารอลีลาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเสียเวลานั่นเองนะครับผมนะ นี่ผมจะกดข้ามไปเลยนะเพราะว่ามันได้ตัวที่เรารู้จักแล้วนะครับผม SSR ตัวหนึ่ง กูหลงแน่นอนเลย ดูจากรูปเงาสีดำนะ ใช่ไหม เรียบร้อยกูหลงนะครับผม ได้ตัวซ้ำก็ดีนะผม ที่จริงผมอยากได้ตัวซ้ำ ไม่สิ ที่จริงไม่อยากได้ตัวซ้ำหรอก แต่ว่าก็ เอาตัวซ้ำมาก็ดีครับผม เพราะว่ามันจะได้อัพดาวเนาะ เหลือ50ใบนะครับผม มากดอีก10ครั้งนะผม ยาวๆครับผม คลิปนี้ SR ตัวหนึ่ง100ใบนี้นะครับผม มีใครเคยได้ SP บ้างนะ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมนะ เผื่อใครได้นะครับผม คือผมก็ไม่รู้ว่ามันออกหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าก็ ดูกันคร่าวๆนี่ก็ประมาณ400 ประมาณใบที่401อ่ะ เพราะว่ามันค่าโชคดีมันตันที่400นะครับผม กดอีก10ครั้งนะครับผม เหลือ30ใบแล้วนะครับผม โอ้โห ขาวจั๊วเลยรอบนี้ ถ้าเป็นระดับ SP มันสีไหนล่ะ สีแดงปะ หรือสีอะไร หรือสีทองเหมือนกันกับ SSR ไม่สิ น่าจะสีแดงมั้ง เพราะว่า คาร์ด SP มันก็เป็นสีแดงออกสีรุ้งอ่ะ SSR ตัวหนึ่งนะผม ดู SR ก่อน SR ใครครับผม โอจาอูจิ SSR โอนิ่งลงลง ดีนะ แต่ว่าผมมีแล้วนะครับผม ผมได้จากการล็อกอินครบ 29 วันนะครับผม เอาไปอัพดาวได้นะครับผม ถือว่าตัวนี้ดีนะครับผมนะ มัน เวลาเอาไปลงสนามนะ มันจะสามารถ buff เขาเรียกว่า buff heal ให้เรานะ เพิ่มเลือดให้เรา แล้วก็เพิ่มพลัง ค่า ATK หรือค่าโจมตีให้เรานะผม มันก็จะเพิ่มค่า ASPD ก็คือค่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับผม ก็นิ่งลงลงระดับ SSR ถือว่าดีนะผม ถ้าไปเป็นสายช่วยเหลือในทีมนะ เหลือ 20 ใบสุดท้ายแล้วนะครับผม ผมว่าน่าจะไม่ออกนะผมเดานะครับผม ออกไหมครับผม SR 2 ตัวนะครับผม หูเยลลี่ แล้วก็ใครเนี่ย ไปเฮอร์ครับผม โอเค กดข้ามเลยนะผม มา 10 ใบสุดท้ายนะครับผม ไม่ต้องลุ้น มาเลย ระดับ SP ปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ขาวจั๊วหมดเลยนะครับผม ปึ๊บ โอ้ หัวอูซวงอีกแล้ว โอเค ก็ 100 ใบครับผม ไม่เห็นวี่แววเลยนะ ถือว่าออกยากอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรารับการ์ด SSR พวกนี้มา เพราะว่าผมสุ่มครบ 90 ครั้งเนาะ ตอนนี้ผมสุ่มไป 100 ครั้งแล้วนะ ก็ ไม่ได้อะไรนะผม ได้แต่ SSR มาประมาณ 4-5 ตัว ก็ถือว่าซ้ำอยู่ประมาณ 2 ตัวนะ ตอนนี้ก็กิจกรรมปีปิตงระดับ SP เหลือ 7 วันนะ ผมน่าจะมาซ้ำอีกในวันสุดท้ายนะครับผม เก็บใบปลุกพลังวิญญาณเยอะๆนะครับผม 100 ใบก็ไม่เห็นวี่แววนะครับผม ครบ 230 อะไรเนี่ย โอเค โอ้ ถ้าแบบนี้ไม่เห็น ไม่เห็น ปีปิตงระดับ SP เลย ของ 230 นะ ครบ 230 ครั้งอ่ะ ต้องสุ่มให้ออกอย่างเดียวอ่ะ ถ้าสุ่มให้ออกผมว่าน่าจะ ออกที่ใบ 400 เพราะว่ามันตันที่ 400 นะครับผม ค่าโชคดีมันตันที่ 400 เห็นไหม ตอนนี้ผมสุ่มไป 100 ครั้งแล้วผม เหลืออีก 300 ครั้งนะ ก็ยากนะครับผมนะ ผมได้อะไรมาบ้างครับผม โอเค ก็จะมีการ์ด SSR ตัวนี้นะผม ผมจะเลือก SSR นะครับผมนะ ไอ้ใบนี้มันเอาไปทำอะไรใครรู้บอกผมทีนะผมนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมมีเยอะมาก ผมมีประมาณ 300-400 เลยอะ หรือเป็นเพราะว่าเวลผมยังไม่ถึงมันเลยมันยังไม่ปลดล็อกให้นะครับผม มาครับผม อีก 3 ใบนะครับผม เรายังสามารถลุ้นปีปิตงได้นะผม ระดับ SP ได้นะ แต่ว่า SSR ก็ต้องบอกว่า โอ้โห เยอะเลยนะผม มีเท่าไหร่ 4 7 10 13 16 19 22 25 28 30 ตัว โอ้โห โอกาสซ้ำมันก็ได้ด้วยนะผม โอกาสซ้ำนะ 1 ใน 30 มา 31 เป็นระดับ SP นะของปีปิตงนะผม โอ้โห ถือว่า โอกาสค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผม แต่ว่าเราจะมาลุ้นเล็กๆน้อยๆกับตัวนี้นะครับผมนะ ไปกดใช้งานกันเลย ใบแรกครับผม ใครครับผม นิ่งหลงๆระดับ SSR ก็ดีเอาไปอัพดาวนะครับผม โอเค นี่ไงผมได้อัพดาวก็ถือว่าดีนะ ขอได้ไหมปีปีตงระดับ SP เนี่ย โอเค ไปกดสุ่มเลยนะผม เดินมา ไม่ใช่ ใครเนี่ย เมิ่งเสินจีหรือเปล่า ระดับ SSR เรียบร้อย ใช่จริงๆด้วยนะครับผม มาครับผม ใบสุดท้ายนะครับผม มาระดับ SP ครับผม ปีปีตง ไปกดใช้งาน ฮึบ โอ้ย กูหลง ไม่ใช่นะครับผม <laughs> ได้ซ้ำนะ มัน1ใน30ไปอ่ะ โอ้โห มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมนะ แต่ว่าก็พอได้ลุ้นนะครับผม แต่ว่าไม่ออกนะ มาครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ นี่ก็คือทีมผมตอนนี้นะ 6 คนนะผม โอเค ประมาณนี้นะ ผมใช้เป็น นิ่งหลงหลงนะผมเป็นสายช่วยเหลือแทนอาอินนะครับผม เพราะว่านิ่งหลงหลงมัน ตอบโจทย์ดีกว่านะครับอาอินนะ เพราะว่ามันบัฟช่วยเหลือได้ดีกว่านะครับผม ผมได้มาจะมีอะไรบ้างครับผม ประธานเมืองเสินจีนะผมตัวหนึ่ง หางเย่หัว2นะผม จูจูชิง3โอเค ได้ SR มา3ตัวที่เหลือซ้ำนะครับผม มานะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาพวกที่ผมได้มาซ้ำนะผมไปอัพดาวนะครับผม ตัวนี้ก็อัพดาวได้นะครับผม ตัวนี้ผม3ดาวอยู่นะ โอเค กดอัพดาวให้หมดเลยนะครับผม โอเค 4ดาว ปึ๊บ 5ดาวเหลือง โอเค เดี๋ยวนี้5ดาวแล้วผม ถ้าผมอัพดาวไปตอนนี้ก็ น่าจะ1ดาวแดงนะครับผม แต่ว่าต้องใช้50ชิ้นส่วนนะ เพราะว่าแต่ละช่องนี้ต้องใช้ประมาณ10ชิ้นส่วนนะครับผม แต่ถ้าผมจะอัพดาวให้ครบ1ดาวแดงนี่ผมต้องใช้ ชิปลง50ชิปนะผม ก็คือผมต้องสุ่มได้นุ่งนิ่งลงๆระดับ SSR อีกตัวหนึ่งนะผม ตัวนี้อัพดาวไม่ได้ อัพดาวไม่ได้ อัพดาวไม่ได้ กูหลงอัพดาวได้นะครับผม กูหลงก็5ดาวเหมือนกันนะ เพราะว่าได้มา2ตัวนมซ้ำ เอามาอัพดาวให้หมดนะครับผม โอเค ที่เหลือระดับ SR เดี๋ยวผมไปอัพดาวนอกรอบนะผม มันเยอะนะผม เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับที่ผมไปสุ่มกิจกรรมปีปิตงระดับ SP นะครับผม สำหรับผมก็ถือว่า100ใบค่อนข้างที่จะ ถามว่าเกลือไหมมันก็สำหรับผมนะ ก็ไม่ค่อยเกลือนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะเพราะว่าได้ SR มาเยอะมากนะผม ระดับคลาส SR นะครับผม ผมได้มาประมาณ7-8 ตัวผมแต่ว่าได้ซ้ำประมาณ 4-5 ใบเลยนะครับผม โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าก็100ใบไม่ออกนะครับผม ตอนนี้ระยะเวลากิจกรรมของปีปิตงนะผมเหลือเวลาอีก7วันนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีนะผมหรือว่าเป็นสายฟรีเหมือนผมก็มาสุ่มเล่นกันดูได้นะผมนะหาบัตรปลุกพลังวิญญาณไปแลกนะผม สำหรับใครมีบัตรปลุกพลังวิญญาณสีม่วงเนี่ยผมก็ไปที่มอนะผมตรงนี้นะ แล้วก็มาที่ร้านเพชรตรงนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาอยู่มันจะอยู่ตรงนี้นะผมนะนี่เห็นไหมใช้บัตรสีม่วงนะผมแลกเป็น บัตรของปีปิตงไปสุ่มได้นะครับผม ครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับการสุ่มปีปิตงระดับ SP คราวนี้นะหมดไป100ใบนะครับผมก็ ไม่เห็นวิแววปีปิตงระดับ SP เลยนะครับผม ถ้าให้ผมเดานะผมว่าตอนนี้นะผมคือตัวเกมนะอาจจะเอาพวก ตัวที่ออกไปแล้วกลับมาให้สุ่มอีกนะผม อย่างเช่นพวกถังซานเทพสมุทรเนี่ยของระดับ SP หรือว่า เทพทูตสวรรค์เชียนเลือดเสียอะไรเงี้ยหรือว่าถังเฉินเงี้ยนะ ตอนนี้ก็มีปีปิตงกลับมารีรันให้สุ่มนะผม ซึ่งถ้าผมเดานะตอนนี้ก็พวกที่มี SP ระดับแบบนี้คือ ก็คือมาให้สุ่มกันแล้วใช่ไหม นี่ระดับ SP ของพยัคฆ์ขาวโลกันเงี้ย ครับผมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับผมที่แบบอยากเล่นตัว ระดับ SP นะผมแต่ว่า จะว่ายังไงดีล่ะคือแบบไม่มีเพชรสุ่มนะผมหรือว่า ไม่มีตังเติมเข้าไปก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาตรงนี้นะผมมาที่รายวันนะ แล้วก็มาที่ตรงผลงานนะครับผม ผลงานแล้วก็มาที่อันแรกครับผมสิ่งที่น่าประทับใจเนาะแล้วเราก็เลื่อนลงมานะผม นี่มันจะมีระดับ SSR ให้กดนะผม เพื่อนๆแค่ล็อกอินครบ730วันนะก็เลือกรับเอาไปเลยนะครับผมนี่ถังเฉินระดับ SP นะครับผม เป็นไง ดีนะครับผมนะถังเฉินระดับ SP นะ เลือกได้อีกตัวหนึ่งก็คือ โบเซซีนะครับผม ระดับ SP นะครับผม เป็นไง แค่ล็อกอินให้ครบ730วันอะซึ่งก็สำหรับผมก็โอ้โหเกือบ2ปีอะ <laughs> สำหรับสายฟรีนะผมถือว่า มีระดับ SP ได้นะผมสำหรับใครที่สุ่มไม่ออกนะ ก็เกมเขาไม่ใจร้ายนะเขามีรางวัลปลอบใจให้อยู่นะผมแต่ว่าต้องล็อกอินให้ครบนะครับผม มี SP 2 ตัวนะให้เลือกมีถังเฉินกับโฟเซซีนะผม ล็อกอินครบ1ปีก็ ไม่ได้ SP นะนี่ไม่ได้ SP ล็อกอินครบ200วันก็ไม่ได้ SP เหมือนกันนะผม ล็อกอินครบ 100 วันนี้น่า เกมเขาจะแจก SP 1 ตัวเลยนะผมตัวไหนก็ได้เนาะ แต่ว่าโอ้โหล็อกอินตั้งครบ 730 วันอะนานไปผมว่านะ โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผม สำหรับคลิปนี้นะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้โห730 วันใครจะไปล็อกอินถึงวะเนี่ย